ดี
หมายเลข 17 ครับ สุวิชาชัยสินเจริญครับ CMZ MacTech Racing ครับ
ในรันแรกเป็นไงฮะ
ไม่มีเวลาครับ
DNF นะฮะ
DNF อันนี้ต้องตั้งเวลาให้ได้กันฮะ
อาสุพรรณ
เสื้อสวยครับทีมงาน
แม็กเทคครับ
Pro 6 Modify นำรถเข้าเลยนะครับ นี่ครับภาพ super slow ครับ อีกหนึ่งคันนะครับจาก MacTech
CMZ MacTech Racing ครับ รถหมายเลข17ครับสุวิชา ชัยสินเจริญ
ต้อง P-State ครับ โอ้ดีครับ
เอาแล้วครับมาแล้วครับเอาแล้วครับสุวิชาชัยสินเจริญครับ CMZ MacTech Racing ครับโอ้ย
ไม่มีอะไร ฮะ โอ้ 8.9 เลยฮะ
โอ้โหนี่ขนาดเลื้อยครับ
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวดู replay กันหน่อยครับ
8.927 ครับ
นี่ฮะออกไปเนี่ยแหมมาได้พอขยโยกเสร็จปุ๊บดูครับอาการมันออกครับปั๊บ
แต่เอาอยู่
ออกไปแล้วแต่ดู control ได้
เวลาตอนนี้
มาได้
ตั้งได้เลยครับ 8.927 ครับพี่ต้นครับแต่ในรันสุดท้ายจะต้อง
ครับ
back up เวลาให้ได้นะฮะเวลานี้
สม่ำเสมอครับ 7% ครับอย่างที่เราได้แจ้งไปเมื่อสักครู่ครับ
สวยครับ
อีกหนึ่งคัน on track อยู่ตอนนี้1ธันวา ใน track B ครับ 117 ครับชัยวัฒน์มัธยางกูล PNC Garage พี่ใหม่ฮะ
ในรันแรกไม่มีเวลา
DNF นะครับสำหรับ ใหม่ PNC ครับ ได้หมดครับทั้งสายเลี้ยวและสายแดร็กครับคนนี้ เดี๋ยวมาดูครับชัยวัฒน์บรรทยางกูล PNC Garage
ต้องตั้งเวลาให้ได้ครับ สักครู่นี้สุวิชาชัยสินเจริญตั้งไป 8.9 แล้วครับ เป็นไงภาพมุมนี้ครับต้น
Super slow ฮะ มาแล้วครับชัยวัฒน์มัธยากูลครับ
โอ้สวย
โอ้ย ดูครับ
สวย
จิตใจทำด้วยอะไรครับชัยวัฒน์มัธยากูลเดี๋ยวมาดู เวลาครับ
โอ้
มับเข้าไปโอ้ ทะลุไปไกลเลยครับโอ้โห 9.320 ครับ ภาพจับมาที่สรวงศ์เทียนทองครับ พี่บอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หน้าใสมาเลยนะครับเมื่อคืนสงสัยกิฟต์ครับ แม่
รอบที่สองเนี่ย
โอ้ตรงนี้ระเบิดครับปุ้งปังปุ้งปัง
อาจจะเป็น เพราะว่าบีล็อก